สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็ มา เดินเล่นเนาะยามเช้าๆนะครับวันนี้มาสายนะ FC มาประมาณ 7 โมงเกือบครึ่งแล้วมั้งเพราะว่า ตั้งแต่ผมไปถ่ายคลิปที่ฝายอ่ะ คือฝนมันลงเม็ดนะ มันน่าจะโดนปลายหางอ่ะของไอ้พายุอะไรเคมีอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่า เขาบอกว่าพายุตัวเนี้ยจริงๆอ่ะจริงๆพายุมันมาใช่ไหมเราจะโดนปลายหางแต่ครั้งเนี้ย มันยิงเข้าประเทศเราเลยนะ มันผ่านประเทศเราซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็คือ บางพื้นที่เขาก็บอกให้เตรียมตัวรับมือไว้ นะบางพื้นที่ก็ อาจจะโดนหางแต่ว่าถ้าโดนหางเนี่ย ก็คือฝนอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตกแรงอ่ะมันอาจจะตกไปปล่อย ตกเบาๆนะแต่ว่ามันสะสมเนี่ยเหมือนอย่างนี้แหละ นะ นี่ก็ตกมาตั้งแต่ มันเริ่มลงเม็ดตั้งแต่ประมาณ 5:30 แต่ว่ามันลงไม่แรง มันเริ่มมาแรงตอน 6 โมงแล้วมั้ง ผมก็เลย ผมถ่ายคลิปไว้ประมาณ20 กว่านาทีอ่ะผมอยู่ไม่ไหวแล้วมันเริ่มลงแรงผมก็เลยตัดสินใจกลับดีกว่า แล้วคราวนี้ก็กะว่าอยากจะถือร่ม มากลางด้วยถ่ายคลิปไปด้วยคราวนี้มันก็แรงอ่ะมันไม่ได้หรอก ก็เลย ยังไม่พาไอ้โจมาดีกว่านะครับคราวนี้เผอิญว่า เมื่อสักแป๊บเนี่ยฝนมันเริ่มหยุดไปแล้วนะ น่าจะหยุดไปได้แหละไม่ลงเม็ดละเพราะว่ามองจากน้ำแล้วไม่มีเม็ดฝนเลยนี่มองจากน้ำนี่ ก็ เลย เรามองดูไม่มีเนาะแดดก็ออกแล้วเนี่ย นะ ดู FC เห็นไหมนะนี่แดดออกแล้วนะครับนี่ แดดออก นะก็เลย มาถ่ายคลิปเลยนะครับ จะไม่นั่งถ่ายคลิปก็นั่งไม่ได้แล้วเปียกตูดนะ ก็มาเล่าต่อจากคลิปฝาแล้วกันเนาะก็คือเมื่อวานเนาะก็ได้เอารถไปทำนะรถตาหวานก็ จากการเป็นทรงลุงเรียบร้อยนะ พอเอิญแม่ผมเข้ากะไงเขาออกกะมาเขาก็ ยังคอยรับโทรศัพท์ได้เนาะ แต่แรกก็คิดไปว่า เปลี่ยนยางถ่วงล้อตั้งศูนย์เปลี่ยนยางหุ้มเหล็ก แล้วก็ ถอดกล่องโหลดนะถอดกล่องโหลดแล้วก็ หลังๆก็มี เปลี่ยนบูทนะบูทไอ้นี่บูทยางหูแหนบ นะบูทยางหูแหนบนะครับ แล้วก็ พอมาสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะก็เลยแม่รู้ว่าแม่ อยู่แม่เข้ากะเนาะก็เลยเปลี่ยนแม่งไอ้บูทยางหูโชคได้เลยนะ ก็ทำไป ตอนแรกอะวันนั้นไปถ่ายคลิปที่ฝายเว้ย จำได้ 4-5 รายการ 4-5 รายการเอง จริงๆอะมันมี6รายการนะตอนนี้นึกได้อย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนบูทยางหูโชค ก็เลยเป็น7รายการนะ วันนี้ทำหมดไปเท่าไหร่วะ ทำหมดไป 3,020 บาทมั้ง นะ แต่ว่ายางรถเราซื้อไปเอง ยางกันฝุ่นเหล็ก ยางกันฝุ่นเหล็กยางหุ้มเหล็กก็เราก็ซื้อไปเองนะ แล้วก็สาแหลกเดิมที่เคยใส่ก็ตอนที่ว่าสูงๆก็ ตาเคยใส่แล้วคราวนี้ผมก็ไปถอดออกใส่กล่องโหลดนะก็คือผมก็เก็บไว้นะครับ นะก็นั่นแหละ ก็คือเรามีเองไป3อย่างนะที่เหลือก็ ของเขามั่งก็ค่าแรงเขามั่งเนาะค่าบริการเขานะครับ นะให้เขาคิดไป เนาะก็ยังว่าเนาะค่าช่างค่าประสบการณ์นะค่าเครื่องมือเขา ค่าไฟเขานะ แล้วไหนก็ แต่ว่าที่อันนั้นมันก็ดีนะเขาก็มีอะไรนะเมื่อวานเนี่ยผมยัง คุยกับเพื่อนรุ่นน้องเนาะเปิดกล้องอะไรนี่กันเปิดกล้องคุย เปิดกล้องเนาะเปิดกล้องคราวนี้ก็ผมไปถ่ายเพื่อนรุ่นน้องดู ไอ้ห่าเขามีให้ด้วย FC อะไรวะ มาม่าเป็นมาม่ากระป๋องอะกระป๋องกระดาษอะ มีมาม่าให้ด้วยได้หิวก็คือแม่งเสียบน้ำกินเลยอะ ก็ถือว่าเขาก็บริการคล้ายๆเหมือนกับศูนย์นะ เหมือนกับศูนย์รถนะก็คือ ก็ดีอะคุณหิวคุณก็แกะกินเลย นะเขาไม่ได้ว่าเนี่ยเขาไม่ได้ติดป้ายห้ามมาห้ามกินคุณจะกินก็กินได้แต่ว่าเขาจะเตรียมน้ำมาให้ผมก่อน ผมก็เตรียมน้ำมาผมก็ไม่ได้กินน้ำเลยคุยกับเพื่อน โอ้จำได้วางสายกับเพื่อนรุ่นน้องไป2 ชั่วโมงครึ่งกว่าๆแล้วก็ผมรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง ประมาณครึ่งชั่วโมงก็3 ชั่วโมงพอดีอะนะก็เลย รถก็เสร็จเนาะรถมาเสร็จเอาตอนบ่ายๆแล้วนะครับ เขาก็คิดบิลมาเขาก็แจ้งราคา ผมก็ไม่มีเศษตังค์เขานี่ ก็จ่ายเข้าไป แล้วก็พอทำรถเสร็จผมก็ไปซื้อนี่ไอ้อะไรวะ อะไรวะ ไปซื้อยาคุมให้แมวนะยาคุมมาฉีดให้แมว ไอ้แก๊งแม่แมวอะไรไอ้ตัวดำมันไม่มีลูกใช่ไหมก็ฉีดให้มันสบายแต่ซีบอลก็ไม่มี เดี๋ยววันนี้แหละว่าจะบอกแม่จะฉีดให้มันนะ ไม่รู้แม่ผมจะตื่นกี่โมงกี่ยามเนี่ยนะ ซื้อยาคุมมาฉีดให้แมว ก็ เขาก็ถามว่าฉีดแมวกี่ตัวก็เลยบอก2ตัวครับ เขาจัดมาให้เขาก็บอก2เข็มกระปุกอันเล็กๆเนี่ย ใช้ตัวละครึ่งกระปุกนะเขาบอกครับ แล้วก็ ตีรถกลับไปหน่อยเดียวอย่างเงี้ย ก็ไปโลตัสนะ <laughs> โลตัสก็ ซื้ออะไรวะ ซื้อหัวอาหารให้หมาแมว ก็ หมากระสอบหนึ่งแมวกระสอบหนึ่งนะ อาหารแมวก็ขึ้นราคา FC ตอนแรกผมไปซื้อไปกระสอบนะมันเป็นของยี่ห้อไอ้เนี่ยแหละของโลตัสนี่แหละ เดี๋ยวของไอ้ยี่ห้อแมวไอ้ถุงหรือว่าจะเป็นถุงกระสอบอะไอ้สีม่วงๆอะผมไม่รู้ยี่ห้ออะไร ถึงรู้ยี่ห้อไม่พูดหรอก <laughs> นะ มันเท่าไหร่วะไอ้สีม่วงๆมันแพง ราคามันประมาณ700กว่าบาทพอๆกับ อาหารหมาเขาเรียกนะหลักสิบเหรอ หลักสิบข้างหลังอะแม่งแพงกว่าเว้ย สมมติว่าอาหารหมา ถุง10 โล740 บาทใช่ไหมอาหารแมว7 โล มันอาจจะ780 บาทก็ได้เงี้ยมันแพงกันหลักสิบข้างหลังพอนี้ผมก็เลยไปเจอไอ้นี่ไอ้อาหารแมว ยี่ห้อของเนี่ยของโลตัสเองเลย ผมก็เลย ซื้อ ก็เลยซื้อให้มันมาเรื่อยๆอ่ะตั้งแต่เห็นอ่ะมันก็ถูกดีถูกกำลังเราไปด้วย ก็เลยซื้อ จนกระทั่งว่าเมื่อวานไปซื้อเนาะเอ้าจาก499แม่งขึ้นไปเป็น530เท่าไหร่นี่แหละเกือบเกือบ540เหมือนกันน่ะ แพงเอาเรื่องกันเว้ย นะตังก็ยิ่งมีน้อยอยู่ ก็ยังว่าเนาะ ก็ต้องกินค่ากำไรเขามั่งแหละนะ นี่อาหารแมวกระสอบที่ว่าผมจะเอาไว้เป็นของเดือนเนี่ย ก็แกะให้มันกินแล้วนะ ตั้งแต่อาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาที่ผ่านมา แล้วเนี่ย วันที่อะไร วันที่8นะ แม่งเหลืออยู่กระปุกครึ่งแล้วอ่ะจากทั้งหมดอ่ะ นะ ส่วนใหญ่อ่ะแม่มันกินไม่เท่าไหร่หรอก ลูกมันกินโคตรดีเลยนะ ลูกแม่งกินเก่งเลย ลูกมันอะไรวะเดือนกว่าๆเอง แม่มันเนี่ยโอ้มีกินไม่อะไรแถมมันจับไปใส่อีกนะ ลูกมันยังฉลาดกว่าแม่ง <laughs> ก็ เลี้ยงไม่รู้จะเลี้ยงไหวไม่ไหวก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้มันก็ไปของมันเองนะ ตอนนี้ผมก็เหลือเงินเท่าไหร่วะ ตอนเนี้ยเอาง่ายตอนเนี้ยแล้วก็ซื้อของเสร็จใช่ไหม ผมก็วิ่งไปอีกอำเภอหนึ่ง วิ่งไป test รถ พวกเขาแจ้งว่าเขารับประกันใน5 วันมันอ่ะเอาชิบหายแล้ว ปกติผมจะ ทำเสร็จแล้วผมจะกลับบ้านเลย มันก็อาจจะเลาะนิดหน่อยไปวนทางบ้านลุงผมเนี่ย ชิบหายแล้วแม่งรับประกันให้5 วันแล้วก็เลย test ดูเลยขี่ไปตามทางดูซิมันเป็นยังไง เป็นยางหูแหนบแล้วเป็นยางหูโช้คแล้วดีขึ้น FC เราก็ใส่ยางใหม่ตั้งศูนย์ใหม่เนาะ เราทำหมดไปตั้งหลายอย่างอะ ก็ขี่ดีแต่ผมคิดว่า ถ้าโช้คหลังอะถ้าเป็นโช้คแต่งน่าจะดีกว่านี้เพราะอันนี้มันโช้คเดิมเนี่ยมันหมดสภาพแล้ว ถ้าจะโช้คมากกว่ารถมั้ง10 กว่าปีแล้วเนี่ย นะก็ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะแต่โช้คเดิมก็คือมันจะก้ำกึ่งใช่ไหม มันก็เป็นเขาเรียกเป็นโช้ค standard นะ ผมก็ถ้าใส่ผมคงไม่ได้มีตังใส่อะไรดีเหมือนเขาหรอกนะ ถ้าใส่โช้คเนี่ยอะไรมิยาโมโต้นะถ้าเรียกชื่อผิดขออภัย แต่แรกว่าจะแบบปรับระดับ โอ้ไม่ไหวว่ะไม่มีตังเอาธรรมดานี่แหละ เพราะแค่รถเราท้ายไม่เต้นเราก็โอเคแล้วนะ ใส่โช้คหน้า โช้คหน้านี่จะเอาไว้ที่หลังใส่โช้คหลังก่อน ใส่โช้คหลังก่อน เพราะว่ารถกระบะเนี่ยมันต้องเน้นข้างหลังเพราะว่า เวลาโยนอ่ะท้ายมันจะโยนนะ รถกระบะเนี่ยท้ายมันจะเบามากมันไม่เหมือนอย่างไอ้รถเก๋งรถครอบครัว นะประมาณนั้นนะครับหรือรถซีดานอ่ะ เพราะว่าพวกนั้นอ่ะเขาจะถ่วงมาสมดุลแล้วนะในการ เซตการออกแบบของเขานะ เพราะรถกระบะเนี่ยท้ายมันจะเบา เขาเผื่อไว้ให้เราบรรทุกไงนะครับ คุณไปเข้าโค้งมั่วๆรถ พลิกคว่ำไม่รู้เรื่องเลยนะหรือมันก็อาจจะไม่พลิกคว่ำหรอกแต่มันจะร่อน เหมือนพวกไอ้วีโก้รีโว่นั่นนะ นะ มันอาจจะร่อน นะมันไม่คว่ำมันก็ร่อนได้นะครับ นะก็เมื่อวานผมก็ test ออกตัวเลย เฮ้ย แม่งดีอยู่ FC ท้ายไม่เต้นเลยตอนแรกอะ ผมใส่โจระวังตกไปข้างล่างนะ ระวังตกนะสูงนะ ทีนี้เว้ย FC ท้าย ผมใส่เต็มไปอะใส่เต็มแต่ไม่ได้สุดเครื่องใส่เต็มก็ใส่เต็มไปประมาณ 80-90% ไอ้ห่าท้ายเต้นหน่อยนึงเว้ยผมก็เหยียบคันเร่งปล่อยปั๊บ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 ไปอย่างงี้ นะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งท้ายกระเด้ากระโยนกระเด้งชิบหายอีก ก็คือมันก็โอเคก็ดีแล้วนะมันก็ไม่ได้เต้นเหมือนเมื่อก่อนนะ ก็คือผมก็เลยสันนิษฐานว่าโช้คแน่เลยโช้คมันเก่ามากอะ เดี๋ยวจะไปมีตังค์ไปซื้อโช้คมาใส่ใหม่ ผมไม่ซื้อหรอกของเดิมอะ เรามันคนแต่งรถมันก็ ยังไงโช้คแล้วก็ซื้อโช้คแต่งอยู่แล้วนะโช้คเดิมมันก็ได้ใจเดิมๆนะ แล้วผมมันเป็นรถที่พูดตรงๆนะมันเป็นรถที่ว่าทำความเร็วนะ บางครั้งของเดิมมันก็ไม่เหมาะนะครับบางครั้งของเดิมมันก็ไม่เหมาะไปสักทุกอย่างนะ มันก็เหมาะกับเป็นบางอย่างนะครับ นะ มันมีตังค์ค่อยซื้อใส่แต่ไม่รู้จะมีป่ะนะ ถ้าดีแล้วขนาดนี้ผมก็คงยังไม่ซื้อใส่ง่ายอ่ะ แน่ก็คงต้อง ซื้อแต่หัวอาหารให้แมวตอนเนี้ยแล้วก็ปลายปีหน้าก็คงจะค่อยๆเก็บตังค์มั้ง นะค่อยๆเก็บตังค์ อะไร เก็บตังค์ อะไรวะ เนี่ยเก็บตังค์ซ่อมปั๊มอ่ะปั๊มของมาเร็วที่มันรั่ว ไม่แน่ก็อาจจะเก็บทีละ500ทีละพันเนาะ100 200ไม่เก็บแม่งหรอก เอาไว้ใช้ดีกว่านะ อาจจะเก็บทีละ500ทีละพันเนาะค่อยๆเก็บค่อยๆอันนี้ไปนะ ผมก็เคยไปถามร้านอยู่นะแล้วเขาบอก เขาตีไว้ 7,000 บวกลบเนอะ แต่เราคิดว่าเฮ้ย ไอ้ตอนนั้นน่ะ ผมก็เก็บตังค์ได้ตอนนั้นที่ว่าจะเก็บตังค์ซื้อยางเนี่ยโอ้มีละ 6,000 ถ้าเป็นซ่อมปั๊มก็ซ่อมได้เลยนะ แต่ว่าเอาก็ซ่อมอะไรที่มันจำเป็นอยู่ไง แต่ว่าถ้าจะอันนั้นก็คือเก็บเงิน2 เดือนนะ โอ้จะเก็บเงิน2 เดือนเนี่ยแมวอดแมวหมาอดตายไม่มีหัวอาหารกินแน่เลย <laughs> หน่วยโจมกินหญ้า โจมเป็นหมาบ้า FC โจมกินหญ้า โจกำลังตกไปข้างล่างนะFC เดี๋ยวผมให้ FC ดูแบบธรรมชาติแล้วกันเนาะ แสงแดดมันเริ่มมาผมจะไม่เบิ้ลแสงแล้วนะ ถ้าย้อนก็คือย้อนไปนะครับ เพราะมันไม่ได้มืดมีแต่มันจะยิ่งสว่างนะ หญ้าเนี่ยนะที่เขาตัดไปให้งัวกิน โจ๊กก็กินด้วยนะ เก็บนะผมก็เก็บตังค์ทีละ500ทีละพันเก็บไป เดี๋ยวสักวันก็คงจะได้ ทำเองนะ ไม่รู้อะจะเก็บแม่งได้สัก 7,000 ผมก็เอารถไปทิ้งไว้ร้านแล้วนะ ผมก็เช็คอยู่นะเช็คโดยรอบว่าปั๊มมันรั่วนะ แต่ตอนแรกมันรั่วไม่แรงคราวนี้ตอนหลังมันรั่วแรงหน่อยนึงละแต่มันก็ไม่ได้หยดติ๊งๆเหมือนที่เคยเหมือนที่แบบว่าฝาบนรั่วฝาบนมันรั่วเนี่ยมันหยดติ๊งๆเนี่ยนะ ก็ ค่อยๆเก็บตังค์ซ่อมไปนะครับ ไม่แน่หรอกก็ถ้าพูดสมมติว่าถ้าผมเก็บตังค์ได้สักประมาณ 6,000 นะ 6,000 ก็สักประมาณปลายเดือนสิ้นเดือนเนี่ยจะเอารถไปทิ้งไว้ร้านนะ เพราะว่ายังเงินออกไงมันก็เกิน 7,000 ขึ้นมาอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งไว้ให้เขาซ่อมนะ โอ้จะเก็บตังค์ ปีหน้าไม่ใช่ผมจะยุ่งยากกว่าเดิมเหรอ แมวก็ยิ่งโตขึ้นทุกวันนะ ผมกลัวแต่มันไม่ไปแมวผมคนมันอยู่แต่บ้านผมเนี่ยนะ <laughs> นะครับ FC ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่ เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ